ข่าวดีของวงการแพทย์ไทยนะคะโดยเฉพาะผู้ป่วยรวมถึงครอบครัวของผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายอย่างโรคมะเร็งค่ะเมื่อนักวิจัยไทยค้นพบสารสกัดจากมังคุดที่ช่วยยืดอายุผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายเพิ่มคุณภาพชีวิตได้สําเร็จเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ ศาสตราจารย์พิเชษวิริยติตราหัวหน้าทีมวิจัยสารสกัดจากมังคุดศูนย์วิจัยและพัฒนามังคุดไทยเปิดเผยค่ะว่าคณะวินักวิจัยได้ทําวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่โดยเริ่มจากการค้นพบ Gm1 จากมังคุดซึ่งเป็นราชินีผลไม้ของไทยค่ะแล้วนําไปผสมกับสารธรรมชาติ BIM ที่สกัดได้จากฝรั่งงาดําถั่วเหลืองแล้วก็ใบบัวบกนะคะ จนเกิดเป็นสูตรสารธรรมชาติ BIM ที่ได้ประสิทธิภาพสามารถปรับระดับภูมิคุ้มกันในร่างกายได้หลายเท่าตัวโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆค่ะ และจากการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาทางเคมีบำบัดมาตรฐานพร้อมกับการทดสอบกับผู้ป่วยมะเร็งในส่วนอื่นๆที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยวิธีมาตรฐานในประเทศเอเมริกาและอิตาลีก็ปรากฏว่าช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตและช่วยยืดระยะเวลาให้กับผู้ป่วยมะเร็งระยะสุดท้ายที่ไม่ตอบสนองต่อการรักษาโดยเคมีบำบัดมาตรฐานค่ะนอกจากนี้ก็ยังพบด้วยว่าสารนี้ช่วยสร้างเม็ดเลือดขาว TH17 ซึ่งช่วยป้องกันและจัดก,การกับเซลล์มะเร็งในร่างกายได้ค่ะเราก็พบว่าจากการที่เราไปศึกษาว่ามันไปทําให้ไม่เลือดขาวเพิ่มขึ้นลดลงอย่างไรก็ตกใจเมื่อ4แคปซูต่อวันสามารถเพิ่มท t ็ดได้ถึง5เท่าของคนปัจจุบันและนั่นคือสาเหตุที่ผู้ป่วยมะเร็งนะฮะจึงได้มีคุณัตพชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองนะครับ ศาสต,สตราจารย์พิเชษบอกด้วยนะคะว่าสารธรรมชาติ BIM นั้นไม่ใช่ยารักษาโรคมะเร็งให้หายขาดได้ค่ะ <c oughs> เป็นลักษณะของอาหารเสริมที่ช่วยเพิ่มคุณภาพชีวิตให้กับผู้ป่วยมะเร็งเท่านั้นซึ่งขณะนี้ก็ได้รับการจดสิทธิบัตรเรียบร้อยแล้วด้วยค่ะ